ไปดูพิธีมอบอุปกรณ์การแพทย์กันบ้างค่ะ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายค่ะเป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ที่ห้องประชุมชื่นรวิวรรณโรงพยาบาลหนองคายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนายสมภพสมิตศิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานตามโครงการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ให้แก่โรงพยาบาลหนองคายโดยมีนายแพทย์สมศักดิ์ปฏิภาณวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายพร้อมด้วยแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลหนองคายและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดหนองคายร่วมพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานค่ะโอกาสนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้มอบป้ายเครื่องมือแพทย์ให้แก่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองคายและกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลหนองคายค่ะ
สำหรับอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่พระราชทานให้แก่โรงพยาบาลหนองคายครั้งนี้ได้แก่ เครื่องตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้า เครื่องพร้อมระบบวิเคราะห์และจัดเก็บภายในระบบเครือข่ายจำนวน1เครื่อง และเครื่องส่องตรวจหูตาจำนวน1เครื่อง ซึ่งโรงพยาบาลหนองคายจะได้นำอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้รับพระราชทานในครั้งนี้ ไปใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งโรงพยาบาลหนองคายเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด 350 เตียง ให้การรักษาประชาชนในพื้นที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดใกล้เคียง ตลอดจนประชาชนชาวสปป.ลาว ที่เดินทางเข้ามารักษาอาการเจ็บป่วย ปัจจุบันยังคงมีความต้องการเครื่องมือ อุปกรณ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยจำนวนมากครับ